ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสระแก้ว บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีษะเกษ อุบลราชธานี มีทุ่นระเบิดตกค้างจากการทำสงครามเมื่อหลายสิบปีก่อน ชาวบ้านในพื้นที่ล้วนมีชะตากรรมอันเสี่ยงต่อการขาขาด ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่ไถนา ฐานะยากจน ต้องทุกข์ทนดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัว ยังต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ภายหลังสูญเสียขาไปให้กับทุ่นระเบิด บางคนสูญเสียขาจริงไปในการเหยียบทุ่นระเบิดครั้งแรก แล้วยังต้องมาเสียขาเทียมไปในการเหยียบทุ่นระเบิดซ้ำเป็นครั้งที่สอง ชาวบ้านเก็บหาของป่าที่ถูกทุ่นระเบิดจะพยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนออกไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยทหารประจำการในพื้นที่ และทหารเหล่านี้มีน้ำใจให้ชาวบ้านเสมอ พวกเขาจะนำเฮลิคอปเตอร์นำพาชาวบ้านไปส่งถึงโรงพยาบาล ยานพาหนะของทหารช่วยรักษาชีวิตของชาวบ้าน ทำให้พวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกับขาเทียม